ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลงสาธิตเกษตรนะคะ วิทยาลัยการอาชีพหนองหานนะคะ ก็คือที่นี่เป็นแปลงสาธิต ก่อนขยายผลสู่ชุมชนดงเรืองค่ะ ก็คือว่าก่อนที่ชุมชนดงเรืองนะคะ จะทำเกษตรแบบเต็มรูปแบบที่เราไปดูกันเมื่อวานอ่ะ ก็คือว่าที่นี่เป็นแปลงสาธิตก่อนแล้วก็นำ นำของที่เนี่ยที่เป็นแปลงสาธิตอะไปขยายผลสู่ชุมชนดงเรืองค่ะ
ก็เหมือนที่ลูกอมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็วิทยาลัยการอาชีพหนองหานเนี่ยก็เป็นวิทยาลัยต้นแบบหรือมีแปลงสาธิตเนี่ยก่อนที่ทางชุมชนดงเรืองจะได้ไปทำเนี่ยก็มีแปลงสาธิตนะตรงนี้นะครับ ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนได้ลองเอาไปใช้เป็นต้นแบบ เราก็จะเห็นทั้งบ่อปลาหมูหลุม แปลงผักต่างๆนะครับ ที่จะเหมือนกับที่ทางชุมชนบ้านดงเรืองเลย ซึ่งผู้ที่มาไกด์เราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทางอาจารย์กับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองหานนะครับ ซึ่งแปลงสาธิตตรงนี้นะครับ ก็เป็นแปลงสาธิตที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างทางกฟผแล้วก็วิทยาลัยการอาชีพหนองหานนะครับ ในส่วนถัดไปเนี่ยครับทางอาจารย์กำลังพาเราไปดูการเลี้ยงปศุสัตว์แล้วก็การประมงนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งกบเป็ดแพะ หมู หมูอยู่ในหลุมครับไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีปูนาด้วย เห็นไหมมีไก่มีเป็ดเดินกันเต็มเลยฮะซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นแปลงสาธิตเหมือนกันเลยแต่ให้ทางชุมชนมาศึกษาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆของทางวิทยาลัยหนองหานนะครับ ซึ่งวิทยาลัยหนองหานนี้เนี่ยมีคนเรียนถึง สองพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว ซึ่งภาพที่ท่านผู้ชมกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพการประชุมระหว่างชุมชนแล้วก็ทางบริษัทสารพัดรับจ้างแล้วก็เจ้าหน้าที่กฟผนะครับหรือพี่ประเสริฐของเรานะครับ
แล้วพอจากตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะขอไปดูตามบ้านเนาะครัวเรือน
ซึ่งการประชุมครั้งนี้เราก็มาบอกจุดประสงค์ที่เรามาลงพื้นที่ เราก็บอกเขาไปว่าทางเราเนี่ยมาลงพื้นที่เพื่อมาประเมิน SROI นะครับซึ่งเราก็ต้องบอก
ลดค่าใช้จ่ายของทางชุมชนไป
วัตถุประสงค์ให้กับทางชุมชนชัดเจนว่าเรามาลงพื้นที่เรามาเพื่อทำอะไรนะครับ ซึ่งการประเมิน SROI นะครับเราก็ต้องบอกกับทางชุมชนว่าการประเมิน SROI เนี่ยเราไม่ได้มาประเมินเพื่อจับผิดหรือมาดูว่าพูดจริงไม่จริงไหมแต่เรามาประเมินเพื่อเสริมพลังนะครับ ซึ่งการเสริมพลังนะครับเราจะได้มาจากการที่ผลประเมิน SROI เนี่ยมันออกมาแล้ว พอผลประเมิน SROI มันออกมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นตัวเลขตรงจุดที่เราต้องพัฒนาหรือความท้าทายของเราภายในอนาคตนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาโครงการต่อไปได้นั่นเองครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับจะให้ทางผู้ชมเนี่ยลองดูบรรยากาศจริงๆได้เลย
ก็คือตั้งแต่เป็นผักอินทรีย์เนี่ยก็ต้องบอกก็คือสาสามารถสังเกตได้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าแบบไปหาหมอน้อยลง แล้วก็เรื่องปัญหาแบบพวกปวดขาหรือแบบอะไรที่จากสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยก็จะหายไปหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างตัว ไอ อี เอ็ม เนี่ยครับไอที่เราทำเนี่ยมันมันช่วยลดค่าใช้จ่ายเราไปได้สักเท่าไหร่แบบต่อครัวเรือนก่อนที่เราใช้ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงเนี่ยคิดว่าแบบลองคิดคร่าวๆให้ผมฟัง
ได้เกินครึ่งอยู่เดะค่ะ
โอเคครับในข้อมูลตรงนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่แบบมีความสุขมากครับไปครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันเลยได้ไหมครับ
เดี๋ยวไปไหน
เราจะไปดูหมู่อื่นนะครับ ที่ทางเกิดการขยายต่อจากบ้านดงเรืองนะครับ จะไปดูกันเลยครับ
ซึ่งพื้นที่ที่เรากำลังไปต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของทางพี่ชวีวันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มบ้านดงเรืองนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างประมาณ สี่สิบ กว่าไร่นะครับ และแกก็ได้นำต้นแบบของแปลงสาธิตเนี่ยมาใช้
ร้อน
ที่เขาที่เขางดใช้สารเคมี เพิ่นหักดิบเลยนี่เนี่ย แบบว่าปกติเพิ่นใช้สารเคมีอยู่
อืม
กล้วยหอมทองที่เราจะไปดูนี่มีอยู่นะเขาออกเครือแล้วด้วย
หะไปไฮ่อ้อยไฮ่มันเนาะ บัดนี้บ่แต่โครงการนี้เข้ามาเราหักดิบ
พอแม่มาปลูกทีแรกอะปลูกแล้วทีนี้แม่ยังไม่มีน้ำแม่จะลงหมายถึงแม่แม่เตรียมดินไว้หรือแม่จะลง
บ่ใช้เซาใช้แล้วก็เซาปลูกมันเซาปลูกอ้อยมาปลูกแบบนี้เลย
ปลูกกล้วย ปลูกอะไร
ใช่ปลูกทั่วไปผสมไป
เปลือกมันเหนียวไปหนึ่ง
นะครับ
เออ นี่
หน่อไม้หวานค่ะ
อืมอืม
อืม กรอบนะ
กินกับส้มตำดี
มาเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้อยากให้กินไปเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ เหมือนไหลบัวเหมือนรสชาติเหมือนถั่วฝักยาว แต่กินสดและอร่อยหวานกว่า คืออร่อยกว่าถั่วฝักยาว
เรามาทำอะไรที่นี่นะ
กินกับกินกับบักฮุ้งส้มตำ
เรามาทำอะไร
แซ่บหลาย
เรามาทำอะไรที่นี่
เรามาดูพื้นที่ที่เป็นเครือข่ายบ้านดงเรือง พื้นที่ สี่สิบสี่ ไร่ ที่ขยายมาจากชุมชนเล็กๆที่เราไปดูเมื่อกี้ครับ ซึ่งก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดของทางชุมชน ซึ่งถือว่าดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราก็อยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะฮะแต่ห่างจากที่เราที่เก่าประมาณ ไม่ถึงโลครับ
ตัวนี้จะเป็นเครือข่ายของกลุ่มดงเรือง
อืมเป็นเครือข่ายของกลุ่มดงเรืองอีกที่หนึ่ง ขณะเราไปเดินดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง
ซึ่งพื้นที่ที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขากำลังทดลองทำแปลงเกษตรแบบทฤษฎีใหม่นะครับ ก็คือ สามสิบ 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 สิบ นะครับ
เตรียมแล้ว ครับ กัน
ตอนนั้นเป็นแม่ไข่ที่อยู่ใน
บ้านเป็นอย่างนี้เลย
พอลอกคราบก็จะปล่อยทิ้งไว้ในน้ำแล้วก็เก็บขึ้นมา
เราเลยต้องเก็บขึ้นมา คาบ คือกุ้งลอกคราบนะครับ ก็จะมาเป็นอย่างนี้ จะเป็นคราบ
ตัวใหญ่เดี๋ยวจะจับตัวใหญ่ให้ดู
เวลาเรากินกุ้งเราแกะเปลือกเลยครับอะไรครับมัน
นี่เป็นพ่อพันธุ์ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวผู้จะดูตรงนี้กล้ามจะแดง
อ๋อตัวเมีย
แต่ถ้าตัวเมียจะไม่มีจะมีสีแดง
จะไม่มีสี
นี่คือ
เราเรียนรู้วิธีเลี้ยงอะไรความรู้จากตรงนี้มาจากตรงไหนครับ
ดูจาก YouTube
YouTube หมดเลย
<laughs> ใช่
ใน YouTube มีประโยชน์นะท่านผู้ชม Google ฝรั่งเป็นของสมนาคุณที่ทาง จากสวนตรงนี้แหละครับฝรั่งก็อินทรีย์ครับไม่ต้องล้างสามารถกินได้เลย แต่ความจริงเขาล้างให้เราแล้วล่ะ ฝรั่ง
อย่างมะม่วงอ่ะ
mango
สีเหลือง
yellow
ขอขอบคุณทุกคนมากครับ ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วขอบคุณพี่ประเสริฐด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ มีอะไรก็ปรึกษาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับทางเราก็ต้องขอขอบคุณทางบ้านดงเรืองนะครับที่ให้การต้อนรับบริษัทสารพัดรับจ้างของเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากอาหารอร่อยมากเลยครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าการทำงานในครั้งนี้การประเมิน SROI ในครั้งนี้นะครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กฟผและบริษัทสารพัดรับจ้างของเรานะครับก่อนจากลากันก็จากลากันด้วยภาพน่ารักน่ารักของทางชุมชนนะครับแล้วก็พี่ประเสริฐนะครับผู้ใหญ่บานเย็นองค์อาจนะครับที่เป็นการต้อนรับเรามาอย่างดีนะแล้วบริษัทสารพัดรับจ้างของเราจะไปชุมชนไหนต่อแล้วพบกันใหม่นะครับ